สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเพิ่ม follow IG นั่นเองนะครับหรือว่าปั๊มผู้ติดตามนะ ถ้าทำยังไงนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้เข้าไปทำตามกันได้เลย อย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google กันก่อนนะครับ พิมพ์เว็บไซต์ kmm-th นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเว็บไซต์นะ นี่เป็นแบบนี้เลย ให้ทุกคนนะครับกรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านไปได้เลยนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครสมาชิกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยรหัสผ่านนะครับ ถ้ากรอกครบทั้ง 4 อย่างนี้แล้วนะครับก็ติ๊ก 2 ช่องนี้ด้วยเพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครไปแล้วนะก็ลงชื่อก็ใช้กันเลย ตอนนี้ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM นะครับ มาดูตรงหมวดหมู่กันเลย หมวดหมู่นะครับ ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์สิ้นสุดวันที่ 30 เมษายนนะครับ ก็คือสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะตัวโปรโมชั่นตัวนี้นะครับทำให้บริการตรงนี้นะครับ จะถูกลงมากๆเลยนะครับ ก็แทบจะครึ่งหนึ่งของราคาจริงเลยนะ ก็ให้ทุกคนมาดูกันได้เลยนะครับ อันนี้นะ ส่วนหมวดหมู่ยืนพื้นนะครับ จะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นยืนพื้นอยู่นะครับ เป็นบริการแนะนำแล้วก็หมวดหมู่แยกออกไปนะครับ จะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็ 4 แพลตฟอร์มหลักๆนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นอีกด้วยนะครับ ก็ดูได้ส่วนผมก็จะมาจัดโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการนะครับ ส่วนของ Facebook จะเป็นเพิ่มกดไลค์นะ เพิ่มกดไลค์แบบคนไทย ติดตามส่วนตัวถูกใจแฟนเพจนะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มคอมเมนต์แชร์โพสต์นะครับ อันนี้จะเป็นของ Facebook นะ ส่วน TikTok นะครับเป็นเพิ่มผู้ติดตามปั๊มวิวถูกใจนะครับ อันนี้เป็นของ TikTok Instagram นะครับจะเป็นติดตามกับปั๊มถูกใจเนาะ แล้วก็ YouTube นะครับ เพิ่มยอดวิว เพิ่มถูกใจคลิป แล้วก็เพิ่มผู้ติดตามนั่นเองส่วนผมก็จะมาปั๊มผู้ติดตามนะครับ Instagram ก็คืออันนี้ แล้วก็ดูคำอธิบายให้เรียบร้อยนะครับ ให้ทำการอ่านด้วยพออ่านแล้วนะเจอหัวข้อลิงก์นะครับก็ง่ายเลยลิงก์โปรไฟล์นะครับ ผม Copy ลิงก์มาแล้วกดวางได้เลย แล้วดูตรงปริมาณนะครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 นะครับ อันนี้ผมก็จัดไปนะครับ 101พอค่าบริการเด้งขึ้นมานะครับให้กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ถ้าพอใจแล้วนะ ระบบก็บอกว่าได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ให้ทุกคนทำการรอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเองนะครับ ก็มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนและใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ เว็บไซต์ทำออกมาดีจริงๆในระหว่างที่รอกันนะครับผมพาไปทัวร์เว็บไซต์นะครับว่าการซื้ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็รหัสออเดอร์นะด้านหน้าสถานะรอการดำเนินการที่เหลืออยู่นะครับ คือ 100 คือปริมาณที่เราเลือกเนาะแล้วก็ดูตรงบริการที่เราเลือกค่าบริการกับหัวข้อลิงก์ก็มีนะครับ อันนี้นะ ก็เป็นประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังนะครับ ไม่มีอะไรมากหัวข้อนี้ หัวข้อต่อไปนะเป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะมีอยู่ 5 ช่องทางนะครับ สแกน QR Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto และ Perfect Money นะครับ ให้ทุกคนเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะครับ ถ้าสะดวกทางไหนเดี๋ยวผมจะสแกน QR Code ให้ดูกรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ ตรงนี้กดเติมเงินเลยนะครับ หน้าต่างสแกนขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนเลยนะครับ เดี๋ยวจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะ ประมาณ 30 วินาทีนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรต่อเลย ถ้าเราได้เงินกันแล้วนะครับ ก็มาดูตรงบริการของเรานะครับ ส่วนบริการของเราตรงนี้นะครับ จะเป็น บริการทั้งหมดของเว็บไซต์ KMM นะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ให้ทุกคนทำการอ่านให้เรียบร้อยนะครับพออ่านแล้วนะครับ ก็ติ๊กดาวไว้ด้วยนะ แล้วก็ดูรายละเอียดนะครับ ถ้าถูกใจหัวข้อไหน ให้ทำการอ่านแล้วก็สร้างคำสั่งซื้อไปเลยนะครับ แต่ถ้าออเดอร์นะครับมีติดขัดปัญหาอะไรนะครับล่าช้าหรือว่าติดขัดปัญหาอะไรก็ให้มาหัวข้อนี้นะ เป็นติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงช่องทางไลน์นะ จะเป็น LINE @kmm-ts นะครับใส่แอดนำหน้ากันทุกครั้งด้วยนะครับที่แอดไป หรือไม่ก็กดลิงก์ตรงนี้นะครับ หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะสะดวกกว่านั่นเอง ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่อยากติดต่อทางไลน์นะครับ หรือไม่สะดวกทางไลน์จริงๆนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับ จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะทำการรับเรื่องอยู่นะครับ ให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตัวไปนะตัวแอดมินเขาก็จะรับเรื่องเองนะครับ อันนี้หัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ การ copy ลิงก์ของคุณเนาะแล้วก็ส่งให้เพื่อนไปนะครับ อัตราค่าแนะนำก็อยู่ที่ 5% นะครับ ถ้าเพื่อนเขาฝากเข้ามา ฝากยอดเข้ามาผ่านลิงก์เรานะ เราก็จะได้ 5% นั่นเอง ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมมารีวิวเว็บไซต์ KMM เนาะก็หมดแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูผู้ติดตามนะครับ ว่าเพิ่มขึ้นไหม ยอดเดิมนะครับก็ 260 นะครับ ลอง refresh ก่อนหนึ่งที 324 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงจะขึ้นไม่ครบนะครับ แต่ผมทำให้ดูนะครับว่าขึ้นจริง ผมก็คงต้องตัดคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ขึ้นจริงนะทุกคนถ้าทุกคนนะครับอยากปั๊มผู้ติดตามนะครับ ปั๊มไลค์ปั๊มหัวใจนะครับ หรือว่าปั๊มอย่างอื่นนะครับ เพิ่มคนดูไลฟ์สดก็ได้นะครับ ของแต่ละแพลตฟอร์มนะ ก็ถ้าทุกคนนะครับสนใจนะครับ kmm-ts นะครับ Google เลยนะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ